สวัสดีครับ พบกับรีวิวไร้สาระ by Númenor อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะรีวิว One Piece เล่มที่หนึ่งร้อยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับครับสำหรับเล่มที่หนึ่งร้อยนี้ก็คือออกมาไวมากๆ เพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนก่อนก็ออกเล่มเก้าสิบเก้ามาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไวมากนี่ครับ เล่มเก้าสิบเก้านะครับ เล่มที่หนึ่งร้อย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่ารูปเล่มภายในจะเป็นยังไงกันนะครับ เรานี่ครับตัวลูกเล่มทำดีตามสไตล์นะครับ พีเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อวันแรกๆก็จะแถมตัวโปสการ์ดมาให้ด้วยในนี้นะครับ การ์ดด้านหลังด้านหน้า โอเคดูข้างในกันปกด้านในนะครับ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นมังกร ตรงนี้จะเป็นมังกรนะครับ ซึ่งต่างจากตัวเล่มข้างนอก เออ เพิ่งสังเกตเห็น ด้านหลังนะครับ ด้านในก็จะนี่ครับ ด้านในของปกนะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับเล่มของญี่ปุ่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกัน นี่นะครับของญี่ปุ่นนะครับ เล่มที่หนึ่งร้อยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ภาพของสีจะอ่อนกว่าหน่อยๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ด้านหน้า อ๋อนี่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 ของเขามีแพนด้าแมน ของเราไม่มี นะครับ เออมีความต่างอยู่หน่อย ส่วนรูปเล่มภายในก็ จะเหมือนกันนะครับ ซึ่งของทางญี่ปุ่นเขาจะมีตัวที่เป็น โฆษณาเกี่ยวกับวันพีซนะครับ ตัวกระชับปองตัวใหม่ นี่นะครับ ซึ่งของเราจะเป็นจะจบแค่มุมแกลเลอรี่ ของอุซป แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อกับเล่มเก้าสิบเก้าแล้วจะเป็นยังไงกัน นะครับ ครับสำหรับเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับถ้าต่อกับเล่มเก้าสิบเก้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ซึ่งจะพอดี พอดีกว่านะครับของ ทางญี่ปุ่นเขา นะครับเดี๋ยวให้ดูทางญี่ปุ่นเขาว่า เป็นแบบไหนกันนะครับ นี่คือทางญี่ปุ่นเขานะครับนี่ครับก็จะเวลาต่อกันแล้ว มันจะมีความเหลื่อมกันหน่อยๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ซึ่งของเราจะพอดีกว่า นะครับแบบนี้นะครับ ส่วนตัวโปสการ์ดที่แถมมานะครับ เมื่อต่อกันแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวโปสการ์ด นี่นะครับก็จะมีเล่มที่หนึ่งร้อย หนึ่งอีกเล่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสามภาพต่อกัน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับสามภาพต่อกัน นะครับ โอเค ครับก็ถือว่ามาไกลมากนะครับสำหรับวันพีซเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับก็ ปีนี้ปีหกสี่นะครับก็ นี่คือวันพีซเล่มแรกนะครับฉบับพิมพ์ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ออกมาใหม่ๆช่วงนั้นก็ราคาสามสิบบาทตอนนี้ก็ราคา เจ็ดสิบบาทไปแล้วนะครับเล่มหนึ่ง นะครับ กับเล่มหนึ่งร้อยนะครับซึ่ง ก็เก่าตามสภาพนะครับซึ่งตอนนั้นที่พิฉบับปีที่พิมพ์ก็ นะครับ กรกฎาคมสองห้าสี่หนึ่งนะครับพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับก็จะเปิดแบบไทยเลยนะครับ เล่มแรก ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะ ความหนาความบาง ต่างกันเห็นได้ชัดนะครับส่วนสี นะครับ นี่นะครับด้านหลัง สมัยนั้นยังโฆษณาเป็น ถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะทางทีวีอยู่เลยนะครับ วอลลุ่มวันวอลลุ่มหนึ่งร้อย ก็จบไปสำหรับวันนี้นะครับ วันพีซเล่มที่หนึ่งร้อยนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเล่มที่หนึ่งร้อยหนึ่งเรามารีวิวกันใหม่นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ